สี่สี่ห้าสี่สิบห้าสิบลูกยังพอเลยสี่ห้าร้อยลูก
ซุปตาพลายหงงานเข้าอีกแล้ว เมื่อเจ้าพลายหงเจอต้นมะม่วงและรถแบ็คโฮอาการเป็นยังไงไหนเล่าซิหง ก็เป็นแบบในคลิปเลยค่ะ งึกงึกงักงักเลียนแบบท่าเดียวกับรถแบ็คโฮเป๊ะ เป็นถึงซุปตาลีลาก็ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
เอ๊ะไปล้มต้นมะม่วงเขา
อย่าอย่า
อย่า ต้นมะม่วง ไม่ล้มลูก
เออน่ะทำไมไม่พูดไป
เมื่อเจ้าหงส์เจอแมคโคร
งึงงึงงักงักมันเป็นงึงงึงงักงัก งึงงึงงักงักมันเป็นงึงงึงงักงักมันเป็นกะอึก
และเมื่อเจ้าหน้าที่สังเกตพบว่าปลายงวงของหงเปื่อยไม่ทราบสาเหตุ อาจจะเป็นเพราะน้ำกรดที่หยอดอยู่ในถ้วยยางของชาวบ้าน หรืออาจจะไปโดนสารเคมีบางอย่าง เลยทำให้เกิดการเปื่อยที่ปลายงวง แม่จันก็เลยปรึกษาหมอเอิร์ฟจากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่สองกระบอกคู่จังหวัดฉะเชิงเทราหลังจากหมอเห็นสภาพบาดแผลแล้ว หมอก็จัดแจงให้ไปซื้อยาและแนะนำวิธีการใช้ แม่จันเลยต้องเดินทางเอายาไปให้เจ้าหน้าที่จากนั้นก็พากันขับรถตามหาหงเพื่อจะล้างแผลใส่ยา แต่เจ้าหงไม่ออกมาให้เห็นหน้าเลย ไหนๆก็ไปแล้ว แม่จันก็เลยไปขอโทษศาลตายายให้กับลูกชายพลายหง ที่ไปจกน้ำแดงของตายายไปกิน เพื่อความสบายใจในฐานะผู้สนับสนุนการดูแลและรักษา และขอให้ตากับยายช่วยดูแลปกป้องพลายหงและเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่จากอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้ว เจ้าหน้าที่จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองเครือหวาย และจิตอาสาทุกท่านที่ร่วมกันดูแลพลายหงและขอบคุณคลิปและการสนับสนุนจากกลุ่มเซฟคนเซฟช้างด้วยค่ะ
<laughs>
จำเป็นต้องแดงบ้าง
รถยนต์เข้าไม่ได้ต้องไปมอไซค์
รถยนต์อีโฟก็ลูกเอาไป
อ๋อ โอ้ยขนาดโฟยังไทยปัด
กินน้ำเมื่อคืน
ตากับยายยังอยู่ไหมเนี่ย
ตกใจหนีจะหงไปแล้วหมาก็ไม่รู้
ตากับยายยังอยู่ไหม
น่ะเอาแอปเปิลแอปเปิลมาแต่ไม่กินอ่ะ
น่าจะยังอยู่
กินแต่น้ำแดง ต้มกับแอปเปิลไม่กิน เออ ตอนนั้นน่ะอะไรนะแตงโม ตอนที่เข้าไปไปเป็นอาสาใหม่ๆที่ไปดูเขาอะซื้อแตงโมไปสามลูกแล้วก็ให้เขากินกินเสร็จนอนข้างโคนมังคุดเลยนอนหงายท้องเองแรงอย่างเงี้ย
อืม
อ่าจอดตรงนี้แหละแป๊บนึง
อุ้ย
อีกหน่อยนึง
อีกหน่อยนึง
อ๋อจะถ่ายเฉยๆใช่ไหมคะไม่ลงใช่ไหม
ไม่ลง เฮ้ยยายหนูขอโทษแทนหงด้วย
อ๋อที่ที่ถ่ายลงอ่ะนะ หมู่บ้านนี้อะไรเนี่ยหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หก